ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ มีรถเข้าใหม่มานำเสนอกันค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นสาย H Honda นะคะ วันนี้มีอีกหนึ่งคันที่พร้อมนำเสนอ เป็นรถปีใหม่ปี 2022 ไมล์วิ่งไปแค่ 80,000 โลค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นน้อง HONDA City 1.0 Turbo SV คือตัวท็อปสุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าออปชันตัวท็อปนั้นแบบจะจุใจขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะกับราคาพิเศษเพียง 489,000 บาท ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,900 เท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครตามหารถใหม่ๆอยู่นะคะ วันนี้ก็อยากจะแนะนำนะคะ ให้เพื่อนรู้จักกันนะคะ วันนี้ออกรถกับพลอยนะคะ จบเพียง 999 บาทนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ โอเค มาดูกันนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถนะคะ 5 ประตูแฮชแบ็กนั่นเองนะคะ สีขาวกระจังหน้า H Chromium นะคะ ได้ไฟหน้า Daylight Projector มาให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์เป็น 1.0 Turbo นะคะ เป็นตัวเบนซินนะคะ ที่ทั้งแรงและทั้งประหยัดด้วยค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้ล้อที่ลงแม็กยางใหม่ให้แล้วเพื่อนๆค่ะ นี่จ้ะยางขอบ 15 นะคะ กับแม็กเกรดนะคะ เป็นยางแม็กยางคุณภาพดีๆจัดไว้ให้ 1 ชุดค่ะ กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว LED ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่มุมด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูกันนะคะ รถ 5 ประตูแฮชแบ็กนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นชุดไฟ LED แบบนี้มาให้ กล้องหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้ด้วยสำหรับพื้นที่ภายในนะคะ จะกว้างขนาดไหนมาดูกันค่ะ พื้นที่ภายในนะคะ ได้พื้นที่ห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างกำลังดีนะคะ แบบนี้มาให้เลยนะคะ แผ่นรองยางเบาะพับราบได้นะคะน็อตเดิม ตะเข็บเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมให้ด้วยเพื่อนค่ะก็ถือว่าเป็นรถ 5 ประตูที่มีพื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะจ๊ะสำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสารกันค่ะ นี้เลยนะคะสำหรับภายใน นี่จ้ะนะคะ ให้ดูกันนะคะ ได้ทำให้ดูนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะ ให้ดูกันนะคะว่าเป็นเบาะหนัง เพดานสะอาดสะอ้านนะคะ มาให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะปะมาดูกันค่ะ ได้ชุดเบาะหนังนะคะ แบบนี้มาให้นะคะ มีแอร์แบ็กด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ สวยๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เมื่อสักครู่มีรถผ่านมาทำให้สมาธิหลุดนิดนึงนะไม่ว่ากันนะคะทุกคนคะกระจกนะคะ ปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ปรับซ้ายขวาได้เลยตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction ฝั่งซ้าย รับสายวางสาย speaker ได้ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงได้ รถปี 2022 นะคะ คันนี้วิ่งไปที่ 7,536 โลเท่านั้นเอง ถือว่าวิ่งไปไม่เยอะนะ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ มีกุญแจ Smart Keyless ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ จอตรงกลางนะคะ เป็นจอทัชสกรีนเข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบ FM AM Bluetooth USB iPod ได้หมดเลย มีแอปพลิเคชันให้เชื่อมต่อกันด้วยนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของกล้องมองหลังนะคะ มาพร้อมกับเลนส์นำสายตาให้ด้วยค่ะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิแบบนี้ได้ Power Outlet นะคะ มีช่องเสียบสาย USB นะคะ ให้ 2 ช่องด้วยที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งแบบนี้ด้วยนะคะ รถสวยๆ คุณภาพดีๆ พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยใหม่สุดๆเลยนะคะ นี่จ้ะภาษีพรบต่อให้แล้วนะจ๊ะ ถ้าใครตามหารุ่นนี้แบบนี้อยู่วันนี้เอาไปที่ 489,000 บาท ผ่อนเพียง 8,900 เท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ตามหารุ่นนี้แบบนี้อยู่นะคะ รถใหม่ๆใหม่น้อยๆ นะ วันนี้จัดได้เลยค่ะ รถวันนี้ 999 บาทจบทุกอย่าง บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆ อยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้างคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ